ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการยื่นสงบนิ่งไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก่อนที่จะมีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนค่ะ ที่ห้องประชุมซี่วิชัยศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนายส้มชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนโดยก่อนที่จะเริ่มมีการประชุมค่ะได้เชิญหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่รวมกันยื่นสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลา 93 วินาทีเพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายหลังสำนักพระราชวังได้มีประกาศเรื่องการเสด็จสวรรคตค่ะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสงบและความอาลัยหญิงข้าราชการทุกคนต่างรวมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและพร้อมที่จะน้อมนำแนวพระราชดำริของพระองค์มาปฏิบัติในการทำงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติสืบไปค่ะ
ครับจากนั้นผู้ว่าก็ได้มอบโล่นะครับเกียรติบัตรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้านต่างๆพร้อมกำชับทุกภาคส่วนรวมกันขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาจังหวัดควบคู่กันทำงานเพื่อดูแลประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ